สี่พันนะครับเพื่อนๆ
กูหนึ่งหกหกเก้าเข้ามารับกูสิเฮ้ยเฮ้ยอยากเป็นอัมพาตเฮ้ยอยากเลือดสาดเข้ามาปาดกูหน่อยดิเมื่อแล้วกูมั่วเฮ้ย
ผมดูแล้วนะแม่งปักเบ็ดมาจะ ไป
ล่วงอยู่ในไอซียูใครเก่าเข้ามาวัดกูดิใครเก่าเข้ามาวัดกู
ไอ้เหี้ย เฮ้ย สาบานได้เลยดูไม่ทันนะครับเบ็ดแล้วกันแล้วฟรีสปินก็ยังไม่มานะครับ
อยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยอยากหลับแบบไม่ตื่นว่ะเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเฮ้ยสำลีเข้ามาซับกูเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิเฮ้ยเข้ามาจัดกูหน่อยดิอยากโดนช้อนแกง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 อยากโดนอยากโดนอยากโดนอยากอยากโดนช้อนแกงว่ะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย โหลดช้ายังไงโอเค ก็กราบสวัสดีเพื่อนๆชาวสล็อตทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ Slot Roma วันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด เดือนสิงหานะครับผมช่วงที่แอดเล่นตอนนี้นะครับณตอนนี้ แปดนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับเพื่อนๆก็ อืมห่างหายกันเป็นไปเป็นอาทิตย์นะครับแอดมินถือทุนเข้ามาสามร้อยบาทนะครับเพื่อนๆมา ก็มาเล่นให้เพื่อนๆชมกันนี่แหละอ่าสิบห้าบาทเปิดเทอร์โบแล้วก็จะทำ auto ยี่สิบ ครั้งนะครับผมพร้อมแล้วก็สตาร์ทไปเลยก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปบ่นไปนะครับผม ก็ง่ายๆดี <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอกมันง่ายๆดีก็คือเออก็เล่นแบบเปลี่ยนรูปแบบนะครับอืมกดกดไปบ่นไปตามสไตล์นะครับเพื่อนๆวันนี้ก็ขอลองเอ่อเล่น auto ดูแล้วกันเนาะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับอืม ดูนะครับ bet สิบห้าบาทนี้เอ่อถ้าสิบรอบแบบฟันแบบไม่มาเลยนะ เออไม่ไม่ใช่ฟันก็คือเล่นไปแบบไม่มาเลยนะนั่นก็คือ ต้องหมดไปหนึ่งร้อยห้าสิบเนาะสิบครั้งส่วนยี่สิบครั้งก็คือสามร้อยทุนเรามีอยู่สามร้อย ถ้าไม่ได้เลยนั่นก็คือเงินเราจะเหลือแค่ศูนย์บาทนะครับคิดง่ายๆโง่ๆนะอันนี้ก็เป็น คำนวณสบายๆให้เพื่อนๆชม เสียดายองุ่นไม่มาโอเคไปเรื่อยๆเล่นไปพ่นไป <laughs> เฮ้ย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 หายว่ะเฮ้ยเออโอเคมามีโบต่อโอเค คอมโบสามไหมไม่มา มีได้แค่นี้นะกลับไปกลับมานะครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โห โอ้โหแล้วก็ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้โหเออมันต้องแบบนี้หน่อยโอเคครับผม แต่เขา ไม่สุดนะคือแบบ เหมือนจะดีแต่ก็ก็ไม่เออมันต้องแบบนี้หน่อยสิสวยงามครับผมเออมีโลห้ามันต้องบ่นนะโรม่านี่ผมบอกเลยว่าชมไม่ได้นะครับโรม่านี้ชอบอะไรที่บ่นอย่างเดียวนะ เอ๊ผมว่าน่าจะเท่าเท่าทุนป่ะขาดทุนขาดทุนนิดหน่อย ดูสิมาปะเฮ้ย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 ครั้งสุดท้ายนะเพื่อนๆครั้งสุดท้าย ยี่สิบห้าเป็นเจ็ดสิบห้า ก็สามร้อยบาทเราหายไปยี่สิบห้าบาทนะครับเพื่อนๆในยี่สิบรอบออโต้เนาะ เดี๋ยวแอดจะลองกดสักครั้งดูโอเค เลื่อน bet เลยนะครับผมสามสิบนี่คือผมรออยู่แล้วนะผมรอเวลาที่จะ ปรับ bet เล่นสามสิบอยู่แล้ว <laughs> เพราะว่าก็รู้ๆกันดีนะครับปกติแอดจะชอบเล่นเอ้ยเฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นสวยงามด้วยนะถ้า เลื่อน bet แล้วก็แล้ว free spin ก็ยังไม่มานะครับเพื่อนๆเฮ้ย ไอ้เหี้ย เฮ้ย สามสิบแตกสี่พันสามสิบ ไอ้เหี้ยกดครั้งเดียวสามสิบบาทเนี่ย กดครั้งเดียวสามสิบบาท ได้สี่พันเชดเดอร์ โอ้โหบอกเลยนะครับไม่เคยได้นะครับตัวนักรบมาสองลายนะเพื่อนๆไอ้เหี้ยเดี๋ยวเลื่อนกระโดด bet ดูนะครับ ไหนๆก็มีทุนแล้วนะ ดูนะครับมาไหม เฮ้ย เฮ้ยว่ะ งงๆอยู่นะมามามา สองร้อยไปกดไป เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาดิเฮ้ย เฮ้ย สี่พันหกแล้วนะ โอ้โหมาไม่กลัวเลยนะครับไปกดไป เฮ้ยมันเหมือนจังหวะมันได้ว่ะเพื่อนๆมันเหมือน โอ bet ร้อยห้าสิบยังให้นะครับโอ้เฮ้ย free spin ไปเลยมา เอ้ยฟรีจริงด้วยนะครับผม bet ร้อยห้าสิบเอ้ยห้าฟรีนะครับผม เฮ้ย เอาดิมึงเอาดิเฮ้ยแสดงว่ามันไม่ได้ให้แค่ สี่พัน นะครับเพื่อนๆผมดูแล้วนะแม่งปรับ bet มาเจ็ดสิบห้า ร้อยห้าสิบนี่โอ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยสาบานได้เลยดูไม่ทันนะครับ เฮ้ยผมดูไม่ทันจริงๆนะเมื่อกี้โอ้แม่ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยพันแปด พันแปดห้าสิบแล้วนะครับ เชดเดอร์เอาละเว้ยพันแปดห้าสิบนะครับผมใน bet ร้อยห้าสิบเนาะก็รวมกันเป็น หกพันสามร้อยห้าสิบ นะโอ้เพื่อนๆรู้กันนะครับรู้ๆกันนะครับว่าผมต้องทำอย่างไรต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาเทอร์โบออกก่อนนะก็กดร้อยห้าสิบนี่ต่อไปนะครับ จะได้ดูช้าๆชัดๆนะครับเมื่อกี้เทอร์โบแตกหนักก็จริงแต่ไม่รู้นะครับอันนี้ต้องขอไปจริงๆเดี๋ยวตอนทำอุ้ยเกือบไป Bonus อีกเดี๋ยวตอนทำไฮไลท์เดี๋ยวแอดจะ slow ให้ดูแล้วกันเนาะ อืมโอเคสองร้อยก็กดร้อยห้าสิบได้อีกหนึ่งรอบ เอ่อไม่มาก็อ่ะลด bet ไปเลย เฮ้ย โอเคสวยงาม โอ้โหตกใจตัวเองอยู่นะวันนี้มันเป็นวัน หาเหวอะไรวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยตั้งแต่เล่นโลมามานะผมไม่เคยได้นะบอกเลยไม่ว่าจะเล่นตอนอัดคลิปหรือไม่อัดคลิปนะ ผมไม่เคยได้นะครับ มารู้ๆกันนะครับก็ เดี๋ยวสรุปให้ฟังเลยแอดก็ถือทุนเข้ามาสามร้อยบาทนะครับแล้วก็โอ้โหจบอยู่ที่ หกพัน กับอีกห้าบาทนะนั่นก็คือก็ตีไปไปว่า หกพัน ต้นๆนั่นแหละเพื่อนๆกำไรก็อยู่ที่ประมาณ ห้าพัน กับอีกเจ็ดร้อยบาทนะครับ โอ้ไม่คาดฝันนะครับบอกเลยสารภาพตามตรงว่าไม่เคยได้นะครับไอไอไอนั้นน่ะได้อยู่คือรู้อยู่ว่าเป็นตัวนักรบสองแถวนะครับเห็นน้ำเต็มเลยซับมาปุ๊บแม่งได้ สี่พัน เบ็ดสามสิบแต่ว่าขึ้นไปเบ็ดหนึ่งร้อยห้าสิบไม่รู้ว่ามันฟันอะไรนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวค่อยมาดูกันเนาะชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะครับผมแล้วก็มาคอมเมนต์กันนะว่าเคยได้กันหรือเปล่านะครับเพื่อนๆโอ้วันนี้ขอตัวไปกินกาแฟอะไรที่อร่อยๆนะครับสวัสดีครับ
อยากโดนช้อนแกงว่ะ